วันนี้เราจะเรียน พระธรรมสามยอห์นนะครับบทที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่วันนี้เรียนทั้งบทนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนพระธรรมสองยอห์นไป นะครับ ซึ่งสองยอห์นสามยอห์นมีแค่หนึ่งบทนะครับ วันนี้เราจะเรียนให้จบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หนังสือเล่มนี้เป็นเป็นมายังไงที่มาเป็นยังไงนะครับ พระธรรมสามยอห์นนี้คือจดหมาย ที่ยอห์นเป็นผู้เขียน เขียนในประมาณปีคศแปดห้า ถึงเก้าห้า ประมาณราวๆนะครับที่ ที่ นักอธิบายได้บันทึกไว้นะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาของการเขียนจดหมายหนึ่งยอห์นและสองยอห์น นะครับ ในจดหมายฉบับนี้หรือพระธรรมสามยอห์นนี้ ยอห์นเขียนถึงกายอัส ซึ่งเป็นเพื่อนของยอห์น และเป็นผู้ที่เปาโล ทำบัพติศมาให้ซึ่งเปาโลทำบัพติศมาให้สองคน หนึ่งในนั้นคือกายอัสดูในหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่สิบสี่ นะครับ เรามาดูที่กายอัสกายอัสผู้นี้เป็นใคร กายอัสผู้นี้เป็นคนที่เอาจริงเอาจังในทางของพระเจ้าเป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนที่ไว้ใจได้ เป็นผู้ที่มีน้ำใจในหมู่คริสตจักรและ เป็นคนที่มีฐานะดีครับ กายอัสเปิดบ้านต้อนรับพี่น้องคริสเตียน พูดง่ายๆว่าทำโบสถ์ในบ้านของกายอัส และกายอัสเป็นผู้สนับสนุนคริสตจักรในสมัยนั้น มีหลักฐานอยู่ที่ไหน อยู่ในโรมบทที่สิบหกข้อยี่สิบสามผมจะพาพี่น้องอ่านนะครับแต่เวอร์ชันนี้ผมเอาเวอร์ชันหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งมานะครับ ผมจะพาพี่น้องอ่านโรมบทที่สิบหกข้อยี่สิบสามนะครับ กายอัสเจ้าของบ้านผู้เลี้ยงดูข้าพเจ้านั่นคือเปาโลนะครับ และเป็นผู้บำรุงคริสตจักรทั้งหมดฝากความคิดถึงมายังท่านเอรัสทัส สมุหบัญชีของเมือง และควาทัสซึ่งเป็นพี่น้องของเราฝากความคิดถึงมายังท่านทั้งหลายด้วย ดังนั้นเราเห็นว่ากายอัสเป็นคนที่ ต้อนรับเปาโลดูแลเปาโลเมื่อเปาโลไปที่เมืองของกายอัส พูดง่ายๆว่ากายอัสเป็นเป็นคนที่ร่ำรวย มีความมีเงินมีกำลัง ที่จะสนับสนุนคริสตจักรด้วยนะครับ กายอัสผู้นี้เป็นผู้ที่มีส่วนดูแลในคริสตจักร แต่ มีบางคนในคริสตจักรน่าซื่อใจคดครับ อยากเป็นใหญ่เป็นโต ซึ่งเราจะมาเรียนด้วยกันว่าเขาคนนั้นชื่ออะไร ยอห์นจึงกล่าวเตือน ที่กายอัสจะไม่เลียนแบบความชั่วของเขา แต่จะดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ต่อไป ฉะนั้นจดหมายฉบับนี้ จึงเขียนเพื่อให้กำลังใจพี่น้องคริสเตียนและประณามความชั่วร้ายในคริสตจักร เพื่อให้พี่น้องจะไม่เลียนแบบ และกล่าวชมผู้เชื่อที่มุ่งมั่นเดินตามพระคำของพระเจ้า ทำดีเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า เป็นการกล่าวชมเพื่อหนุนใจผู้เชื่อให้ได้รับกำลังใจในการทำดีและติดตามพระเจ้าต่อไปนะครับ ฉะนั้นเราจะมาเริ่มดูพระคัมภีร์แต่ละข้อนะครับผมจะพาพี่น้องอ่าน ช่วงแรกสองข้อแรกก่อนนะครับ สามยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะครับ จดหมายฉบับนี้จากข้าพเจ้าผู้อาวุโส ถึงกายอัสเพื่อนที่รัก ผู้ซึ่งข้าพเจ้ารักในความจริง เพื่อนที่รักข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ท่านมีสุขภาพดีและให้ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดีเช่นเดียวกับจิตวิญญาณของท่านกำลังดำเนินไปด้วยดี ยอห์นกล่าวทักทาย ด้วยความรักโดยกล่าวว่ากายอัสเป็นเพื่อนที่รัก ผู้ซึ่งข้าพเจ้ารักในความจริงนั่นหมายความว่ายังไงข่าวประเสริฐคือความจริงครับข่าวประเสริฐเป็นความจริง เรารักกัน ก็เพราะข่าวประเสริฐ บอกเราว่าพระเจ้ารักเรา สิ่งนี้จึงทำให้เรารักพี่น้องในพระคริสต์ ฉะนั้นเป็นธรรมชาติของผู้เชื่ออยู่แล้วครับที่จะมีหัวใจ รักพี่น้องที่จะมีความรักรักพี่น้องในพระเยซูคริสต์ เพราะว่าพระเยซูได้รักเราพระเจ้าได้รักเราก่อนเราจึงรักพี่น้อง และการไม่รักพี่น้องในพระคริสต์เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ในพระคริสต์ครับ เพราะความจริงในข่าวประเสริฐทำให้หัวใจของเรา รักกันรักซึ่งกันและกัน ถ้าไม่รักถ้าใครคนหนึ่งไม่รักผู้นั้นยังไม่เข้าใจในข่าวประเสริฐในความจริงฉะนั้นยอห์น กล่าวความจริงกล่าวสิ่งที่จริงคือยอห์นรักไกอัสในความจริงหรือในข่าวประเสริฐ และข้อที่สองยอห์นได้อธิษฐานเผื่อพี่น้องให้มีสุขภาพดี สุขภาพนี้หมายถึงกายนะครับฉะนั้นหมายความว่าเราได้เห็นว่ามีตอนหนึ่ง ที่ยอห์นอธิษฐานเผื่อกายภาพก็คือร่างกายว่าขอให้พี่น้องคริสเตียนได้มีสุขภาพดี ฉะนั้นเราก็สามารถอธิษฐานเผื่อคนอื่นได้นะครับว่าขอให้ท่านมีสุขภาพดีขอให้ท่านแข็งแรงขึ้น นะครับ ยอห์นได้อธิษฐาน ให้พี่น้องมีสุขภาพดีเหมือนที่จิตวิญญาณ ของพี่น้อง ดี อยู่ จิตวิญญาณที่กำลังเดินไป ด้วยดี ซึ่งนั่นหมายความว่าพี่น้องในคริสตจักรแห่งนี้มีความเชื่อที่มั่นคง และมีความประพฤติที่ดีสมกับข่าวประเสริฐที่เขาได้รับไว้ โอเคเราดูในข้อที่สาม สี่ ห้า หกผมจะพาพี่น้องอ่านนะครับ ข้าพเจ้าชื่นชมยินดียิ่งนัก เมื่อพี่น้องบางคนมาเล่าถึงความสัตย์ซื่อต่อความจริงของท่าน และเล่าถึงการที่ท่านดำเนินในความจริงต่อไป ไม่มีอะไรทำให้ข้าพเจ้าชื่นชมยินดีมากไปกว่าการที่ได้ยินว่าลูกๆของข้าพเจ้ากำลังดำเนินในความจริงเพื่อนที่รักท่านสัตย์ซื่อในการปฏิบัติต่อพวกพี่น้องแม้พวกเขาเป็นคนแปลกหน้าสำหรับท่าน คนเหล่านี้เล่าให้คริสตจักรฟังถึงความรักของท่านเป็นการดีหากท่านจะช่วยเหลือให้พวกเขาเดินทางต่อไปอย่างสมพระเกียรติพระเจ้า เนื้อหาในจดหมายนี้อธิบายถึงประวัติศาสตร์ว่า พี่น้องในคริสตจักร ที่ร่วมกับไกอัส ได้แสดงความรัก ต่อผู้เชื่อที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน นั่นหมายความว่าไงมีมิชชันนารี หรือมีคนที่ประกาศข่าวประเสริฐเดินทางไปประกาศข่าวประเสริฐ ซึ่งได้ไปเยี่ยมคริสตจักรแห่งนี้ และพี่น้องในคริสตจักรแห่งนี้ได้แสดงความรักต่อผู้เชื่อที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนด้วยความจริงด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความรักที่มีต่อพระเจ้า พวกเขาได้ต้อนรับและช่วยเหลือพี่น้องที่เดินทางมาไกลเพื่อที่จะไปประกาศข่าวประเสริฐ ซึ่งยอห์นบอกว่าเมื่อยอห์นได้ยินสิ่งนี้ ยอห์นได้ชื่นชมยินดีซึ่ง เป็นเป็นธรรมชาติของคริสเตียนอยู่แล้วครับถ้าเราได้ยินว่ามีคริสเตียนรักกันแล้วช่วยเหลือกัน แม้ว่าจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แล้วเมื่อเราได้ยินอย่างนี้เราจะมีความชื่นชมยินดีเหมือนยอห์นเช่นกันครับเป็นเป็นเรื่องธรรมดาของผู้เชื่อนะครับที่จะมีความชื่นชมยินดีเมื่อเราเห็น คริสเตียนรักกันนะครับ ยอห์น ได้ฝากพี่น้องในคริสตจักรแห่งนี้ให้ช่วยเหลือส่งเสริม คนรับใช้พระเจ้าหรือคนงานของพระเจ้าในการประกาศข่าวประเสริฐ ให้เขาได้เดินทางต่อไปให้สมพระเกียรติของพระเจ้า เพราะมิชชันนารีเหล่านี้เป็นคนงานของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ฉะนั้นคริสตจักรหรือพี่น้องในพระคริสต์ควรสนับสนุนคนงานของพระเจ้าเป็นอย่างดี ฉะนั้นเป็นเป็นพื้นฐานของเราด้วยครับว่าถ้าคนคนนั้นรับใช้พระเจ้าและกำลังจะ ต้องทำงานเพื่อพระเจ้าคริสเตียนควรจะสนับสนุน หรือช่วย คนที่กำลังทำงานเพื่อพระเจ้าอยู่นะครับ เรามาดูในข้อที่เจ็ดที่แปด พวกเขาออกไปเพื่อพระคริสต์ โดยไม่ได้รับความอนุเคราะห์ใดๆจากคนนอกศาสนาเลย ฉะนั้นเราควรต้อนรับและช่วยเหลือคนเช่นนี้เพื่อว่าเราจะได้ทำงานเพื่อความจริงร่วมกัน เราเห็นได้ว่าคนงานของพระเจ้าในสมัยนั้นออกไปประกาศข่าวประเสริฐต่างแดน โดยที่ไม่ได้รับการสนับสนุนใดๆจากคนทั่วไปในโลก หรือคนที่ไม่ได้เชื่อในพระเยซู มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับเพราะคนงานของพระเจ้าไม่ใช่คนงานของโลก ฉะนั้น คนงานของพระเจ้าควรจะได้รับ การสนับสนุนหรือการช่วยเหลือจาก ประชากรของพระเจ้าและเราเป็นประชากรของพระเจ้าฉะนั้น เราผู้เป็นประชากรของพระเจ้าควรจะร่วมใจสนับสนุนช่วยเหลือคนงานของพระเจ้าให้สมพระเกียรติของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งถ้าเราช่วยเหลือ คนที่รับใช้พระเจ้าคนที่ประกาศข่าวประเสริฐแล้วเราสนับสนุนเขาการทำเช่นนี้ก็เท่ากับว่าเราได้ร่วมงานกับคนงานของพระเจ้าเรามีส่วนในภารกิจนั้น ฉะนั้น ยอห์นจึงหนุนใจและให้กำลังใจที่ พี่น้องคริสเตียนจะทำสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆมาดูข้อที่เก้าที่สิบที่สิบเอ็ดนะครับผมจะพาพี่น้องอ่านนะครับ ข้าพเจ้าได้เขียนถึงคริสตจักร แต่ดิโอเตรเฟส ผู้ชอบเป็นใหญ่เป็นโตไม่ยอมรับสิทธิอำนาจของเรา ดังนั้นหากข้าพเจ้ามา ข้าพเจ้าจะชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่เขาได้ทำคือ นินทาว่าร้ายเรา เท่านั้นยังไม่พอเขายังไม่ต้อนรับพวกพี่น้อง ซ้ำยังห้ามคนที่อยากต้อนรับและไล่คนนั้นออกจากคริสตจักรด้วย เพื่อนที่รักอย่าเลียนแบบสิ่งที่ชั่วแต่จงเลียนแบบสิ่งที่ดีผู้ที่ทำดีก็มาจากพระเจ้า ผู้ที่ทำชั่ว ก็ไม่เคยเห็นพระเจ้า ดิโอเตเฟส เป็นคนที่อยู่ในคริสตจักรครับ และเป็นคน ผมผมคิดว่าเขาไม่ใช่ผู้เชื่อนะครับ แต่เขาอยู่ในคริสตจักร ในขณะที่คริสตจักรต้อนรับสนับสนุนคนงานของพระเจ้าเป็นอย่างดี แต่ดิโอเตเฟสผู้นี้อยากเป็นใหญ่เป็นโต อยากมีอำนาจในคริสตจักรวางตัวเป็นคนใหญ่คนโต ในคริสตจักรและไม่ยอมรับอำนาจของอัครทูตและอำนาจของพระวจนะของพระเจ้า เขา ได้ปฏิเสธเขาได้ ต่อต้าน และนินทาว่าร้ายยอน ซึ่งพี่น้องผมจะพูดในความจริงว่า ในยุคนี้ก็เช่นกันครับ มีบางคนที่อยู่ในคริสตจักร วางตัวเป็นคนสำคัญ ไม่ยอมรับสิทธิอำนาจของพระคัมภีร์ และศิษยาภิบาล ที่พระเจ้าแต่งตั้งขึ้น คนเช่นนี้มีมานานแล้วครับตั้งแต่คริสตจักรในยุคแรกและคริสตจักรในยุคนี้ พวกเขาต่อต้านคำสอนและแสดงพฤติกรรมตามสันดานบาปของของเขา คนพวกนี้ปราศจากความรักของพระเจ้าครับและอยู่ในคริสตจักรเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง ซึ่งในข้อที่สิบ ดิโอเตเฟสไม่ยอมรับสิทธิอำนาจของยอห์นครับยอห์นเป็นใครยอห์นเป็นอัครทูตและสิ่งที่ยอห์นเขียนคือพระวจนะของพระเจ้า เขาไม่ยอมรับสิทธิอำนาจของพระคัมภีร์หรือของยอห์นหรือของพระเจ้าที่พระเจ้าให้ยอห์นเขียน และมิหนำซ้ำยังนินทาว่าร้ายยอห์น ทั้ง ไม่ต้อนรับคนของพระเจ้า แถมยังไล่พี่น้องในคริสตจักร ที่อยากจะต้อนรับคนของพระเจ้าออกจากคริสตจักรครับ เพียงเพราะว่าต้อนรับคนแปลกหน้า แต่คนแปลกหน้านั้นเป็นคนงานของพระเจ้าครับ พี่น้องคุ้นๆไหมเรื่องนี้ว่ามันเหมือนมันเหมือนที่ไหนในพระคัมภีร์มาก่อน เรื่องดิโอเตเฟสเนี่ยคือไม่ต้อนรับคนของพระเจ้า มันอยู่ในมันคล้ายๆตอนไหนในพระคัมภีร์ รู้ไหมครับ เหมือนในคำอุปมาของพระเยซูในมัทธิวบทที่ยี่สิบห้า คือแพะ อยู่ในฝูงแกะ แต่ไม่ต้อนรับ ไม่ดูแลไม่ให้น้ำไม่ให้อาหารคนของพระเจ้า ผมจะให้พี่น้อง ได้เห็นชัดเจนโดยการอ่านพระคัมภีร์ในมัทธิวบทที่ยี่สิบห้าข้อสี่สิบสองข้อสี่สิบสาม นี่เป็นคำอุปมาที่พระเยซูตรัสนะครับ เพราะเมื่อเราหิวเจ้าก็ไม่ได้ให้เรากิน เรากระหายเจ้าก็ไม่ได้ให้เราดื่ม เราเป็นคนแปลกหน้ามาเจ้าก็ไม่ได้ต้อนรับ เราต้องการเครื่องนุ่งห่ม เจ้าก็ไม่ได้ให้ เราเจ็บป่วยและอยู่ในคุกเจ้าก็ไม่ได้ดูแล ดูในข้อสี่สิบห้ามัทธิวบทที่ยี่สิบห้าข้อสี่สิบห้าพระองค์จะตรัสตอบว่าเราบอกความจริงแก่เจ้าว่าสิ่งใดที่เจ้าไม่ได้ทำแก่ผู้เล็กน้อยที่สุดคนหนึ่งในคนเหล่านี้ เจ้าก็ไม่ได้ทำให้เราด้วย นั่นหมายความว่า แพะที่พระเยซูอุปมา เราเห็นตัวจริงคือดิโอเตเฟสครับหนึ่งคนแต่จริงๆแพะมีเยอะมากในคริสตจักร แต่หนึ่งคนเราเห็นว่าดิโอเตเฟสไม่ต้อนรับคนของพระเจ้าไม่ได้ให้ไม่ได้ช่วยเหลือไม่ได้สนับสนุนแถมยังขับไล่ และยังขับไล่คนที่ อยากจะต้อนรับคนแปลกหน้าของพระเจ้า ฉะนั้นดิโอเตเฟสเป็นภาพชัดเจนของคำอุปมาของพระเยซูครับคือแพะที่ไม่ยอมดูแลไม่ยอม ต้อนรับคนงานของพระเจ้า ซึ่งยอห์นกล่าวว่า ถ้ายอห์นได้มาหา พี่น้อง ในคริสตจักรแห่งนี้ ยอห์นจะประณามและชี้เห็นว่าดิโอเตเฟสชั่วร้ายเพียงใด ยอห์นจะเปิดโปงนะครับ นี่คือมาตรฐานของคริสตจักรนะครับนี่คือสิ่งที่ควรจะทำในคริสตจักรคือถ้าใครทำชั่วประณามออกสื่อเลยครับ นี่ออกสื่อมากกว่าทีวีครับเขียนลงในพระคัมภีร์นะครับ ฉะนั้น ยอห์นจึงกล่าวว่าพี่น้องทุกท่านอย่าเลียนแบบคนแบบนี้ อย่าเลียนแบบอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างอย่าคิดอย่ามองว่าคนพวกนี้เติบโต หรือบริสุทธิ์ในคริสตจักร คนพวกนี้สมควรถูกประณามในคริสตจักรเพื่อที่เขาจะได้กลับใจใหม่ เพื่อทำให้เขาละอาย คนของพระเจ้านะครับเมื่อเขาบังเกิดใหม่ เขาจะทำดีสมกับการที่เขามีพระเจ้าในชีวิต ส่วนคนที่ยังไม่เคยบังเกิดใหม่ เขาก็จะทำชั่วตามสันดานบาปของเขา เหมือนอย่างดิโอเตเฟส เพราะเขาไม่เคยมีพระเจ้าในชีวิต ฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่สมควรนะครับที่ถ้าใครทำชั่วแบบนี้จริงๆเราควรจะประจานประณามหรือชี้ให้เห็นว่าเขาทำร้ายคริสตจักรยังไงเขาทำชั่วอย่างไร ฉะนั้นไม่ใช่การการประจานออกสื่อหรือออกคริสตจักรนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่มีความรักนะครับแต่เป็นสิ่งที่ชอบธรรมและควรทำ นี่คือบรรทัดฐานของพระคัมภีร์นะครับ ดูในข้อที่สิบสอง ทุกๆคนล้วนกล่าวชมเชย เมเตลิอัส และกระทั่งความจริงที่บ่งบอกเช่นนั้น เราเองก็ชมเขาและท่านรู้ว่าคำพยานของเรานั้นจริง เมื่อข้อที่ สิบเอ็ด สิบ สิบ เก้า สิบ สิบเอ็ด ต่อว่า คนบางคนในคริสตจักรที่ทำชั่ว แต่ในข้อที่สิบสองกล่าวชมคนที่ทำดีในคริสตจักร นั่นคือเดเมตริอัส ซึ่ง เมื่อเราเดินทางมาข้อที่สิบสองเมื่อเราอ่านข้อที่สิบสอง ยอห์นประณามคนชั่วในคริสตจักร และกล่าวชมคนดีในคริสตจักร คนที่ทำดีในคริสตจักร เพื่ออะไร อย่างแรกคือเพื่อให้ คนที่ทำชั่วได้ละอายและได้กลับใจ สองกล่าวชื่นชมคนที่ประพฤติดีในคริสตจักรเพื่ออะไร เพื่อพี่น้องในคริสตจักรได้รับกำลังใจในการดำเนินชีวิตที่ซื่อสัตย์ต่อพระคำของพระเจ้าหรือได้รับกำลังใจในการทำดีเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ฉะนั้น เราจึงเห็นว่า รสชาติหรือรสนิยมของคริสตจักรของคริสเตียนคือการพูดความจริงพูดตรงไปตรงมาไม่ลำเอียงไม่อ้อมค้อมไม่ประจบประแจงไม่เห็นแก่หน้าผู้ใดใครที่ว่าผิดก็ว่าผิดใครที่ว่าถูกก็ว่าถูก ฉะนั้นนี่คือ มาตรฐานของคริสเตียนนะครับนี่คือวัฒนธรรมของคริสเตียน ดู สุดท้ายในข้อที่สิบสาม สิบสี่ผมจะพาพี่น้องอ่านนะครับ ข้าพเจ้ามีหลายเรื่องจะเขียนถึงท่าน แต่ไม่อยากใช้ปากกาและหมึก ข้าพเจ้าหวังว่าจะมาพบท่านเร็วๆนี้ เพื่อจะได้พบปะพูดคุยกัน ขอสันติสุขจงมีแก่ท่าน เพื่อนๆที่นี่ฝากความคิดถึงมายังท่านข้าพเจ้าขอฝากความคิดถึงมายังเพื่อนๆแต่ละคนที่นั่นด้วย ยอห์นจบท้ายด้วยความรักที่หวานซึ้ง คือการ ที่ยอห์นบอกว่าไม่อยากจะเขียนมาถึงแต่อยากใช้ ชีวิตร่วมกัน ยอห์นมีหลายเรื่องที่อยากจะบอกอยากจะเขียนถึงพี่น้องในคริสตจักรนั้น แต่ไม่อยากใช้ปากกา แต่หวังว่าจะมาเจอพบปะพูดคุยกัน ฉะนั้นการใช้เวลา หน้าต่อหน้า เป็นสิ่งที่นิยมเสมอในชุมชนคริสเตียนครับ เป็นทั้งในยุคนั้นและเป็นในยุคนี้เพราะอะไรเพราะอะไรที่เราต้องการใช้เวลาหน้าต่อหน้า ทำไมเทรซี่ต้องจ่ายเงิน เป็นแสนเพื่อมาเจอเรา ทำไมไม่วิดีโอคอลเฉยๆ เพราะเขารักเราครับ และยอห์น ก็ต้องการเจอพี่น้อง เพราะอะไรก็เพราะรักกันรักกันจึงอยากใช้เวลาด้วยกันรักกันจึงอยากเจอกัน ฉะนั้น วัฒนธรรมนี้ในพระคัมภีร์ขอให้เป็นวัฒนธรรมของเรา วัฒนธรรม นี้ในพระคัมภีร์ขอให้เป็นวัฒนธรรมของคริสตจักรพันธสัญญาใหม่ ขอให้เรารักกันเหมือนที่ยอห์นได้รักพี่น้อง ขอให้วัฒนธรรมนี้เป็นจริงใน ชีวิตของเรานะครับขอพระเจ้าให้ท่านได้เติบโต จากพระวจนะตอนนี้ให้ท่านเติบโตและเต็มไปด้วยความรัก ที่จะรักพี่น้องนะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน